Happy
วางนี่ต่ำ
เอามานี่มานี่ลูก
birthday to you.
เย้
ยกแก้วได้เลยค่ะ ยกแก้วยกแก้ว
ไอ้ตอมตัวฮาเลย
แจ็คเบลกัน มา มา เดี๋ยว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 ต้องชนตรงกลางให้หมดดิชนให้ทุกคนเลยสิชนทุกคนมาชนทุกคนตรงกลางอ่ะเอา จีวาไม่ต้องชนแล้วจีวาไม่ต้องชนแล้วกิน
จิวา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 
นี่มามาทำอะไรกันคะ
โอ้ยมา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 เมา
เด็ก เด็กๆมาทำอะไรกันคะวันนี้
เนี่ยมา มาเมา
วันวันนี้วันนี้ฉลองวันอะไรกันครับ
วันปีใหม่
ห้าวันปีใหม่
จะหลองวันมา
อ่ะพี่ฟินมาทำอะไรกันวันนี้
วันนี้มาทำ
วันนี้มีปาร์ตี้อะไรกัน
birthday วัน วันเกิด Layla
อ๋อวันเกิด Layla เหรอคะเนี่ย
เกิด birthday จูบอ
Layla Layla กี่ขวบคะวันนี้วันเกิด Layla ครบรอบหกขวบใช่ไหมคะอ่ะมาฉลองเป๊ปซี่กันก่อนเลยอ่ะชนแก้ว
หก
อ่า
ตัวหาอยู่ ถูกใจ ฟ้าถูกใจ
ยีวางงตลกจนคลายโลกมา
<laughs>
ตลกจนปะที่โลกคง ตลกจนเนี่ยใครเล่ามาเนี่ยเลยจนอีก โอ้โห ฮ่าอีกตลกแน่ อ่ะเขาท้าอยู่เขาท้าอยู่กันนะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทุกคนเอาวางแก้วก่อนวางแก้วก่อน
มันหก แก้วแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะให้ทำหน้า
ต้องวางแก้วก่อนใครเลยเมื่อกี้
ทำทำหน้าตลกตลกทีละคนอ่ะใครจะเริ่มก่อน
ตอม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 
อ่ะตามเริ่มก่อน อ่ะพร้อมยังอ่ะหนึ่งสองสามหน้าตลกหนึ่งท่า โอเคอ่ะต่อไปใครต่อไปใคร
จีว่า
จีวา
จีว่าเลยแบบไหนอ่ะเจวาชอบไปย่า
หน้าตลกตลกอะค่ะลูกอะหนึ่งสองสามดูหน้าจีวาเร็วดูหน้าจีวา
เจวาชอบย่า อ้าวไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ก็หน้าตลกจีวาเป็นแบบนี้ไง <laughs> อ่ะต่อไปเหลือใครเหลือใคร
บอกว่าจีวาทำไม่เป็น นี่นี่ก้าก้าก้าเอาก้าเอาก้าเอาก้ามาพี่อา
ออก้าก้า
ปังแก้ว
จอนนะพี่อาจอน
อ่ะใครใครอ่ะพี่ล่าก่อนพี่ล่าพี่ล่า
ไม่เอาแวะไม่เอาแวะไม่
อ่ะ one two three
เอาแวะ ไม่เอาแวะ
ดูดูดู Layla ดู Layla หน้าตลก
นี่ไม่เอาแวะไม่เอาแวะนี่นี่นี่ไม่เอาแวะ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 
นี่ว่าก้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 า
อ่ะต่อไปพี่ฟินต่อไปพี่ฟิน
ไม่เอาแวะ ไม่เอาแวะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
ตำตำตำขอตำมั่งไง ไม่เอาแล้ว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 
อ๋อก้าไม่เอาโอเคโอเค
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปไปไปไม่เอาไม่เอา
นี่ทำทำท่าอะไรเนี่ยนี่ท่าอะไรบอกบอกสิ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปไป นี่ท่า
ท่าอะไร
นี่ได้เอ็กได้เอ็กได้เอ็ก
<laughs>
โลหะเลยตรง
มันไหม มาเลย
ดีใจในยุค
โควิดเราเรียนปิดได้ มีไฟ ต้นชาติไหนนั่นถึงสาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกระโดดทำไมเนี่ยให้เต้นไม่ให้ ไปต่อท้าย
ดีใจในยุคโควิดโรงเรียนปิดได้เล่น Free Fire ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ตอนเช้าได้นอนตื่นสายครูสอนออนไลน์ระบายใจบายใจครูสอนออนไลน์ระบายใจบายใจ ยามว่างเราเล่น TikTok แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ใบงานให้แม่ทำให้ใบงานให้แม่ทำให้เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเองเขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง
เริ่มร้อนอีกแล้ว ถ้างั้นก็ยืนกูไว้คันเดียวก็ได้
วันวันๆจับแต่โทรศัพท์ตื่นปุ๊บจับปั๊บกระตีป้อมนักเลงเสร็จแล้วถ่ายคลิป
ร้องเพลงเสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง
เต้นหญิงหญิงลงใน TikTok เต้นหญิงหญิงลงใน TikTok เรียนไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องใบงานก็เปลืองเอามาให้หรอก ปลายภาคเราค่อยสอบตกปลายภาคเราค่อยสอบตกทำหน้าจักพวกเราไปจอกครูทำหน้าจักพวกเราไปจอกครู
มีแต่พวกเราที่เต้นนะตอม ไม่ไม่ มาในงานบัว
ขวา
เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
เออก็มันเป็นเรื่องนะ
ถ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีจนเธอ อะ มาตอนว่าตุ๊กตาอยู่ด้านหลัง ไปนู่นไปนี่ นั่งเร็วเร็วเร็ว มาตอนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ จีวะ ทำแบบไหนอ่ะ เอาก็วิ่งไงจะวิ่งไปเตะเขาไงจีวะมันเล่นไม่เป็น น่าน่าน่า มาซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ เฮ้ย มันเรียกซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง นู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ ไอ้ต้อม มาสิ มาซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ด้านหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ เอาเอาวางเลยต้องตัดจะให้ Layla Layla หันหน้า Layla หันหน้าสิ เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ Layla ตุ๊กตาไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ ไปไปไปโอ้โห ตรงนี้ มอซอนผ้าตุ๊กตาวัดวัดวัดโอ้ยยายยายยังร้องไม่จบเลยยังร้องไม่จบ
เอาไม่ได้มา
เย้ เย้ ขอให้น้องน้องอีล่าเป็นเด็กดีนะคะ ไม่ดื้อกับพ่อกับแม่นะคะ โอเค
อันนี้มา
อ่า
นี่พี่ฟินมีของขวัญมามอบให้ Layla ด้วย ขอบคุณค่ะ
อุ้ยน่ารักจ้ะ
น่ารักไหม
อุ้ยแต่น่ารัก
เอาวันนี้ออก้ามีของขวัญมาให้พี่ Layla ด้วยใช่ไหมคะ
ไปเดี๋ยวพี่ละแกะ